น้องดีไม่สบายค่ะ อากาศร้อนน้องดีไม่ทานข้าวค่ะ น้องดีไม่เล่นค่ะ ก็เลยเปิดแอร์ให้น้องดี นะคะ เป็นอะไรคะลูก เป็นอะไรคะบอกแม่สิคะลูก ดีครับ เป็นอะไรลูกหืม อากาศร้อนมากค่ะ ทำให้น้อง บัดดี้มีอาการไม่สบายตัวนะคะ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้หนูดีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูดีด้วยค่ะ แม่รักนะคะหนูดี หนูดีจ้า หนูดี หนูดีจ้า หนูดี ดีจ้า เป็นไรครับ